ออกมานี่ มานี่
รู้แล้วว่ามันต้องมีจระเข้แน่นอน เขาเปียก ไม่อะ
โอ้ โอ้ ท็อปไม่ขี่แล้วลูก บ่ขี่ม้าบ่ท็อป ไปไสกันเนี่ย โอ้ ตรงนี้งามนะ มุมนี้งามนะ มุมนี้สวย เอาไปแม่ต๋อม เธอสิไปหยังพุ้น ไม่ขึ้นไป เอา ไม่ไปดูสัตว์ก่อนเลย ขี่รถทีหลัง ไปดูก่อน เออ เอาไว้ทีหลัง เราไปดูสัตว์ดูอะไรก่อน เราค่อยมารีแลกซ์ตรงนี้
เพราะว่าสัตว์มีกี่
เออ ใช่ เราเอาไว้ทีหลังไง เราไปเดินก่อน เดินดูว่าเขามีหยัง หนองคายมีสวนสัตว์เพิ่นว่าน่ะ อันนี้ นี่ขึ้นบันได ขึ้นบันได มันจะมีอะไร มีแมวเหรอ
มีแพะ
โอ้ เพิ่นบอกว่ากรุณาอย่าเอาหมาไป อีหยังนี่ไม่ให้ถ่ายรูปเหรอ ฮะ โอ้ย คือจะวางซั่น เขาเจ้าให้